สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราสองคนจะมาเล่นเกมทายภาษาเหนือกันค่ะ โดยที่ตาลนะคะจะเป็นคนอู้กำเมืองนะเจ้า แล้วก็จะให้ป๊อปนะคะ เป็นคนทายว่าคำเมืองที่ตาลพูดนั้นแปลว่าอะไรมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ป๊อปจะทายถูกไปสักกี่คำคำแรกนะคะฮักเมา
ฮักเมา
ฮักเมา
เออชอบดื่มอะไรเงี้ยครับ <laughs> ฮัก
<laughs> ไม่ใช่ส้มป่อยไงฮักเมา
ฮักเมา
ฮักเมาไอแวนป๊อปต้องเคย
รัก แอบรัก
เอ้ยใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องไม่ใช่แอบกินเหล้านะคะคำที่สองนะคะสลิดดก
เฮ้ยผมรู้พี่สไปายสอน
<laughs> พี่สบายสอนเหรอ
แต่ว่ามัน แบบ
อ่ะดู inner สลิดดกแปลว่าอะไร
หมั่นไส้อะไม่
ใช้คำแบบว่าแบบพูดถึงคนอื่นในแง่ที่ไม่ดีอ่ะจะพูดยังไงดีสลิดดกคิดว่าแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> อ๋อ เออ แปลว่า นิสัยไม่ดีครับ
นิสัยไม่ดีใกล้เคียงแต่ที่จริงแล้วนะคะแปลว่าระริกระรีนั่นเองตัวเองแบบสลิดดกนะมันแบบเนี่ยสลิดดกไปต่อคำที่สามกันเลยดีกว่าค่ะสุมาเตอร์
อ๋อ ขอโทษครับ
เฮ้ย
ใช่ไหม
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็มีน้ำตาลสอนผมที่วัด
เอาเหรอเอาเหรอพี่เป็นคนสอนเหรอ
อ่าครับ
โอเคงั้นไปคำที่สี่กันเลยดีกว่าเก่งมากต่อไปคำที่สี่นะคะจัดลำ
ลำน่าจะแปลว่าอร่อยใช่ไหมครับ จัด
จัดอ่ะ
อร่อยมาก
เฮ้ยเก่งถูกต้องนะคะคำต่อไปนะคะวอกนัก
ลิง เออดื้อ
<laughs> ลิงอะไรลิงมันเป็นยังไง
ซนนะครับ <laughs> เอ
<laughs> ผิดค่ะแปลว่าโกหกเก่งนะคะแบบบางทีก็จะใช้ว่าแบบหัววอกบ้าง
อ วอกอะครับ
วอกหัววอกแบบว่าเป็นคนที่แบบหัวชอบโกหกนะอะไรอย่างงี้คำต่อไปนะคะสวงอกสวงใจ
สวงสวง
สวงอกสวงใจ
เออสวง โกรธนะครับโกรธโกรธโมโห
ตรงข้ามเลยสวงอกสวงใจเวลาเรา
เออ สบายใจ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะสบายอกสบายใจนั่นเองนะคะหรือบางทีเราเวลาเราเมาเหล้าอะไรเงี้ยก็ใช้คำว่าแบบสว่าง
สว่าง
สว่างเหล้าก็คือแบบเอ้ยสบายแล้วหายแล้วหายแห้งแล้วคำสุดท้ายนะคะใจขึ้น
ใจขึ้นโมโหครับ
เฮ้ยรู้ได้ยังไง
ของขึ้น <laughs> เดา
<laughs> มันไปของขึ้นได้ไหมถูกต้องค่ะคือโมโหนั่นเองอารมณ์ไม่ดีนะคะ กูฝากปืนกำเนอะ มึงไอ้หัวป้ามึงกะ เย้เก่งมากๆเลยอ่ะ นี่ขนาดไม่ใช่คนเหนือนะคะ ยังตอบได้ถือว่าตอบได้เยอะนะ
แน่นอนครับเพราะพี่น้ำตาลสอนมาครับ
เอ้ยแต่ถ้าใครนะคะ อยากรู้จักคำศัพท์คำเมืองให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ สามารถไปดูได้ค่ะ หนังเรื่องส้มป่อยทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับอย่าลืมติดตามส้มป่อยด้วยนะครับ
อยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดี